ไปไปไป นมขนมพ่นควัน
ทุกอย่างกันเลยจ้า ของเล่นของใช้เครื่องครัวเครื่องมือช่างก็20 บาทกันเลยจ้ะของประดับตกแต่งบ้านก็20 บาทกันเลยจ้ะ
ข้าวเม่าจากไหนอะคะ บึงกาฬโอ้โหข้าวเม่าจากบึงกาฬ ร้านอะไรคะพี่ร้านข้าวเม่า เงินแสนโอ้โหมาจากบึงกาฬส่งตรงมาเพื่อ งานไหมขอนแก่นโดยตรงนะคะเนี่ย
ไปทุกที่เลย
ไปทุกที่เลยใช่ไหมคะ
จังหวัดเลย
อ๋อเป็นข้าวใหม่หรือว่าข้าวอะไรอะคะ ข้าวใหม่
เลแล้วค่ะอีกหนึ่งวันก็วันสุดท้ายแล้ว เลเลยลุงเลเลย ไม่เอากลับบ้านแล้ว
ยายยังขายอยู่เหมือนเดิม
โอ้จ้าจ้าโอ้
ยายน้อย
จ้าขายเหมือนเดิมจ้ะ
ยายล่าเป็นยังไงยายล่า
โอ้ดีสาวก็ยังอยู่
เจ้
อยู่กับลูกเราจ้ะ
ข้าวไก่ย่างเขาสวนกวางนี่ร้านประจำ ร้านประจำอร่อยมาก อร่อยมากนะคะอยู่ในงานไหมขอนแก่นเด้อตำมะฮุ่งกะแซ่บแซ่บเลยนี่ตำลาวเนาะตำลาวนี่แซ่บคักนี่ ร้านนี่ ทุกปีทุกปีขายทุกปี ขายทุกปีค่ะไก่ย่างเขาสวนกวาง
เป็นไตปลาแห้งนะคะคลุกข้าวทานได้เลยค่ะ เป็นทำเป็นไตปลาน้ำก็ได้นะคะ
จะ ใส่ยังไงอะไรยังไงคะ
ไตปลาน้ำก็ใส่น้ำใส่ผักตามใจฉันเลยค่ะ
ใส่นะ ค่ะแล้วก็อันนี้มีเนื้อปลาด้วย
ผักที่ตัวเองชอบ อันนี้มีเนื้อปลาแล้วค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ ใส่สักประมาณสมมติว่าเราใช้น้ำครึ่งลิตรครึ่งลิตรเราจะใส่สักประมาณเท่าไหร่
ถ้าอยาก ถ้าชอบ ก็ถ้าคุณชอบเผ็ดคุณก็อย่าใส่เยอะใส่ตัวนี้เยอะอย่าใส่เยอะแต่ถ้าชอบไม่ชอบเผ็ดอ่ะใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะ
อ๋อถ้า
เอาแล้วแต่ตามใจชอบเลย
เอาเข้มข้นตามใจชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้พริกแกง
พริกแกงส้มค่ะอันนี้พริกแกงเผ็ด
พริกแกงส้ม พริกแกงเผ็ดใต้
ไปผัดเผ็ดคั่วกลิ้งแกงกะทิน้ำยาใต้ได้หมดเลยค่ะ
เป็นกล่อง
เป็นกล่องกล่องละ 100
เป็นกระปุก กระปุกละ100ใช่ไหมคะนี่ค่ะ แล้วก็มีกะปิ
กะปิกุ้งสุราษฎร์ค่ะ
กะปิกุ้งสุราษฎร์นะคะ
ค่ะเนื้อกุ้งล้วนๆเลยค่ะ
แล้วก็ไข่เค็มไข่เค็มไชยา
ไข่เค็มไชยากะละแมสมุยค่ะ
อ๋อ กะละแมกะละแมเกาะสมุยว้าวน่ากินจังเลย
เป็นเนื้อปลาล้วนๆนะคะ ไม่เค็มมากนะคะ
แล้วเราต้องใส่น้ำปลาเพิ่มไหมคะถ้าเกิด
ไม่ต้องค่ะ คุณปรุงได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใส่แต่น้ำแต่ผัก
เจ้าเก่าเจ้าเดิมข้าวจี่ข้าวนุ่ม เจ้าเก่าเจ้าเดิมขายดีเหมือนเดิมงานไหมขอนแก่น <laughs> ข้าวจี่ข้าวนุ่ม คนรอคิวเหมือนเดิมนะคะเยอะแยะ ตะแซบแถบบักม่วงตะแซบ อู้ คือหัวแต่เคยเห็นเนี่ยขอนแก่นเนี่ย
เอาผมมาจากสารคามเนี่ยนี่
มาจากไส มาจากสารคามบ่
ครับ
โอ้20 บาท
ครับ
แซ่บสุดเท่านั้นอีหลีบ่
โอ้ยเมื่อเท่านั้นมีรสเผ็ดก็บ่เผ็ด
เอ๊ะเอารถอันใดล่ะ โอ้มาจากสารคามโดยตรง เอา มาค่ะบัดที่นี้ มาเบิงว่า ไปงานไหมขอนแก่นนั้นได้อีหยังแน่เด้อค่ะเด้อ ครัวกฐินไม่ได้อะไรนอกจากของกินกับถ้วยจานเด้อค่ะ ของกินดูสิเนี่ย ของกินเนี่ย พอดีว่า ไปร้าน หม่ำยายคำล่านะคะยายคำล่ายายน้อยนะคะเป็นพี่น้องกันเนาะ อันนี้ก็ได้ไส้กรอกหมูมานี่20 บาทเด้อค่ะเด้อเป็นยังไงบุญนี่ของเก่าดั้งเดิมนี่ของอร่อยเมืองขอนแก่นนะคะนี่เด้อ แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บนัว แล้วก็หมูล้วนๆไม่ได้มีข้าวเยอะนะคะเนี่ยอร่อยค่ะอร่อยมากๆ แล้วก็อันนี้ ก็ใส่กรอกเป็นคนมาใส่กรอกนะคะเด้อแต่ว่าพวกกะถินกับเทศใส่กรอกคือกันนะ อันนี้ไส้กรอกบิ๊กจัมโบ้เด้อนี่เด้อใหญ่มากเทียบกับของยายน้อยดูเทียบกับของยายคำล่าดูนะคะ อันนี้20 บาทยายคำราชแต่ว่าหมูเยอะกว่านะแต่อันนี้นี่20 บาทนะคะ ของเขาจะมี2รส เป็นรสแบบรสดั้งเดิมกับรสเผ็ดนะคะ หอมใช้ได้ค่ะหอมหอมอยู่ หวานหวาน นุ่ม มีวุ้นเส้นแล้วก็มีข้าว มันเยอะแต่ว่าก็อร่อยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรสดั้งเดิม รสดั้งเดิมคือ ไม่เผ็ด อันนี้ก็อร่อยนะคะอร่อยรสชาติใช้ได้ อันนี้ไม่หวานนะคะไม่หวานแล้วก็ นัวพอดีค่ะ มีวุ้นเส้นมีข้าวมีมันหมู หมูนี่น่าจะมันเยอะนะเหมือนกันนะตัวนี้ แล้วก็ได้อะไรมาอีกคะของกิน ก็ได้มะม่วงนะจ๊ะนะนี่มะม่วงนะ3 กิโลเอ้ย3 ลูก35 บาทกิโลละ35 บาท3 กิโล 100อันนี้ซื้อมาเดี๋ยวจะเอาไว้ตำปลากรอบ แล้วก็ อันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอนะตัวนี้ เพื่อนๆน่ะเข้าไปดูในคลิปได้นะคะตัวนี้เป็นน้ำพริกไตปลานะคะน้ำพริกไตปลาซึ่งของคนใต้นะคะ เป็นไตปลานะคะเขาบอกคลุกข้าวได้เลยคลุกข้าวข้าวสวยกินได้เลยนะคะข้าวร้อนๆเนี่ย มีเนื้อปลาด้วยแล้วก็มีพริกแกงของใต้นะคะตัวนี้หรือว่าจะทำเป็นแกงไตปลาใส่ผักลงไปเยอะๆก็ได้นะคะเดี๋ยวทำอยู่ในเมนูครัวกะถินนะคะเนาะ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นจานนี่แหละ จานเนาะ จานอันนี้ก็มาจาก จานนี้ก็คือมาจากลำปางนะคะเป็นจานเซรามิกนะคะของลำปางเนาะจะมีรูปเนี่ยค่ะเป็นรถม้านะคะรถม้าลำปางเนาะเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของลำปางนะคะแล้วก็มีพวก ถ้วยน้ำจ้งน้ำจิ้มถ้วยอะไรต่างๆของเขานะคะประมาณนี้เนาะ เยอะแยะแล้วก็อันนี้ที่แบบชอบนะคะก็คือตะกร้าเนาะ เนี่ยตะกร้าหวายนะคะจากภาคเหนือเลยนะคะหนวลตัวนี้เนาะ330 บาทนะจริงๆเขาบอก350ก็ต่อลงมาให้เหลือ330นะคะตัวนี้ โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะเป็นคลิปทำอาหารในเมนูที่เราซื้อมานี่แหละนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวกะถินหน่อยนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ